มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ชอบจับผิดคนอื่นไปทั่วนะ เวลาเราไปเที่ยวหรือไปกินเหล้า ไปกับใครมากับใครอย่างเงี้ย คิดว่าเขาอะได้กันเป๊ะสะกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันคิดไปแล้วมันก็ดูสะทุนมากเลยนะ อย่าเอาคนอื่นไปเปรียบเทียบกับตัวเอง ความคิดของตัวเองนะ เพราะบางทีมันก็อาจไม่ใช่นะ แสดงว่าสันดานคุณชอบทำอย่างนั้นใช่ไหม ที่คอยจ้องจับผิดคนอื่น คิดว่าเขาจะเหมือนตัวเอง มันไม่ใช่นะ คนเราเนี่ยมันแปลกจริงๆ นะ เห็นแต่เราไปไหน มาไหน อยู่ไหนกับใคร ก็คิดว่าเขาได้กันอย่างเงี้ย มันดูตลกสิ้นดีเลยนะ ดูสะทุน ดูนรกมากเลยพวกนี้ เดี๋ยวก็กรรมตามทันนะ พวกนี้มันบาป มีลูกตกถึงลูก มีหลานตกถึงหลาน ทั้งชาตินี้และชาติหน้า